นักเรียนของห้า เชิญครับเชิญ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเชิญค่ะ กลุ่มห้าค่ะ เชิญอยู่ข้างใน กลุ่มของพี่พรามจะอยู่ข้างในนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะ อ่านั่งลง อย่าเพิ่งหยอกกันนะ อย่าเพิ่งเล่นนะ อ่า กลุ่มของเรานะคะ เป็นกลุ่มว่าด้วยเรื่องของการคบมิตร ทีนี้เราจะมีอยู่ประมาณสองกิจกรรมนะคะ ก็คือการออกมานำเสนอ อ่า พี่พรามเขียนแล้วนะคะ จะมีอยู่ประมาณสองช่วง ช่วงแรกนั้นก็คือการนำเสนอ Mind Mapping นะคะ อ่า พี่พรามจะเลือกใครฝ่ายผู้หญิงในการนำเสนอเอ่ย ไหน อ่า หัวหน้านะคะ อ่า ผู้ชาย อ่า รองหัวหน้า โอเค ผู้หญิงจะพูดถึงเรื่องของมิตรแท้ ผู้ชายจะพูดถึงเรื่องของมิตรเทียมนะ อ่า มิตรแท้กับมิตรเทียม ที่พี่พรามนะคะ เขียนว่ามิตรแท้เนี่ย เวลาเราเขียนว่าเคารพกฎหมายบ้านเมือง มิตรเทียมจะเป็นไม่เคารพกฎหมายบ้านเมืองให้เติมคำว่าไม่ลงไปข้างหน้านะคะ ใคร อ่า ใครลายมือสวยๆยกมือขึ้น อ่า หัวหน้ามา คนเดียว เอาคนเดียวนะ อ่า ก็คือผู้หญิงได้นำเสนอแล้ว ผู้ชายรองหัวหน้า ใครเป็นคนถือกระดาษ ผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงคน เอาคนตัวเล็ก อ่า หนึ่งกับสอง อ่า โอเค ถือกระดาษนะคะ หนูเขียนเลยลูก เขียนคำว่าไม่เลยค่ะ อ่า ขัดแย้งกันกับตัวคนดีกับคนไม่ดีนั่นแหละลูก เหมือนเคารพกฎหมายบ้านเมืองก็คือไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง สอง จะเป็น จะเป็นคนรักษาคำพูด อ่า หนูเติมคำว่าคนด้วย พี่พรามไม่ได้ใส่แว่นตา จะเป็นคนรักษาคำพูดก็คือไม่เป็นคนรักษาคำพูด อ่ะ โอเคเนาะ โอเค เมื่อเราได้การนำเสนอแล้ว ทีนี้พี่พรามจะให้ออกมานำเสนอให้ดูก่อนประมาณสองนาที เราจะมีเวลาในกลุ่มของเราแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ทีนี้พอเวลาเรานำเสนอเสร็จปุ๊บ เนี่ยนะคะเราจะต้องมีการแสดงละครธรรมะที่เกี่ยวข้องกับการคบมิตรอ่าทีนี้ให้เราฟังอ่ะผู้ชายให้ฟังนะ มันจะมีกลุ่มตัวละครดังนี้นะคะพี่พรามจะเล่านิทานให้ฟังก่อน นิทานของเราเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ในตอนหนึ่งก็คือตอนนางจินจมาวิกานะใครเคยได้ยินบ้างคะพระพุทธเจ้าอยู่ในวัดเชตวันมหาวิหารนะคะเป็นอารามที่อนาพิตกเศรษฐีสร้างถวาย และพระองค์ก็อยู่ที่นี่นานมากเลย และพระองค์ก็ได้เทศนาโปรดนะคะชาวพุทธนะคะในอารามแห่งนี้มากมายมีผู้คนสำเร็จเป็นพระอรหันต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย และทุกวันพระนั้นพระพุทธเจ้าก็จะเทศนาเทศนาธรรมะนะคะพระพุทธเจ้าทีนี้เราจะมีเก้าอี้มาตั้งอยู่ข้างหน้านี้ประมาณหกตัว หกตัว ตัวหนึ่งจะตัวกลางจะเป็นของพระพุทธเจ้า อีกซ้ายขวาจะเป็นของพระอรหันต์ทีนี้เราจะเลือกหนึ่งคือพระพุทธเจ้า ผู้ชายหนึ่งคนเลือกพระพุทธเจ้า คนไหนคะ อ่าโอเค ได้เป็นพระพุทธเจ้าจำไว้นะ ตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า แล้วใครเป็นพระอรหันต์ อรหันต์จะใช้ประมาณห้าคน อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน อรหันต์ใช้เอาสามคนนี้เป็นพระอรหันต์ อ่าสามสามคนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนข้างหลังด้วยคนนั้น กลุ่มนี้นะคะเป็นพระอรหันต์โดยให้คนที่เป็นพระอรหันต์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยไปยกเก้าอี้มาวางสมมติว่าถึงจับฉลากโดนกลุ่มพวกเราที่ห้าออกมานำเสนอก่อนสมมติว่าก็จับฉลากขึ้นมาว่ากลุ่มที่ห้ากลุ่มดร yasotharaให้ออกมานำเสนอกลุ่มแรกก็จะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง yasotharaสิริภาประภากรชื่อเล่นชื่ออีบึงหมาน้อยหนูอยู่ในกลุ่มที่ห้าชื่อว่าการคบมิตรค่ะซึ่งมิตรนั้นก็จะมีทั้งมิตรแท้และมิตรเทียมในส่วนของหนูจะรับหน้าที่เกี่ยวกับมิตรแท้มิตรแท้มีอยู่ประมาณสิบข้อด้วยกันก็คือหนึ่งจะเป็นคนเคารพกฎหมายบ้านเมือง สองจะเป็นคนที่รักษาคำพูดสามจะเป็นคนรักษาระเบียบวินัยเมื่อพูดจบปุ๊บผู้ชายก็สวัสดีครับผมชื่อจุดจุดจุดนามสกุลชื่อเล่นผมอยู่ในกลุ่มที่ห้าในเรื่องของการคบมิตรส่วนของผมได้รับหัวข้อในการนำเสนอคือมิตรเทียมมีอยู่ประมาณสิบข้อครับหนึ่งคนที่เป็นมิตรเทียมน่ะเขาจะเป็นคนไม่เคารพกฎหมายไม่รักษาคำพูดเราพูดไป จบ เมื่อจบเสร็จแล้วให้หัวหน้าที่เป็นผู้หญิงบอกว่า เราขอยุติการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงละครสั้นค่ะ แล้วพวกเราที่ถือป้ายก็เดินออกไป เดินออกไปเสร็จแล้วปุ๊บคนที่เป็นพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ก็ต้องเอาเก้าอี้มาตั้งไว้ข้างหน้านะคะ ตั้งไว้ข้างหน้าเป็นลักษณะเหมือนวงรีนิดๆหนึ่ง และพี่พราหมณ์ก็จะเล่า ตอนนี้จะเล่าแล้วนะ อ่า พี่พราหมณ์จะเล่าเป็นนิทานไป แล้วทีนี้จะมีไมค์ลอยอยู่สองตัว ซึ่งถ้าใครถึงบทพูดอะไรก็จะหยิบไมค์นั้นมาพูดนะคะ อ่า แล้วก็จะมีไมค์ที่มีสายอยู่สองตัว อ่า พี่พราหมณ์เล่าอย่างนี้แล้วนะ ในชมพูทวีป พระพุทธเจ้าทรงเกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่า องค์พระสมณโคดมบรมครู พระองค์ได้เสด็จประทับอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหาร ในวัดของอนาถบิณฑกเศรษฐีที่ได้สร้างถวาย ในทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงเทศนาธรรม ให้ชาวเมืองได้รับฟัง ปรากฏมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก ตอนแรกเนี่ยพระพุทธเจ้ามานั่งก่อน แล้วก็ถือตาลปัตรเหมือนกำลังนั่งเทศอยู่ แป๊บหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็เทศปุ๊บ พระอรหันต์ก็เกิดความ อ่า เมื่อมีคนฟังธรรมะแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ก็เดินเข้ามาแล้วก็มานั่งเก้าอี้แต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็ทำท่านั่งสมาธิแล้วท่านั่งขัดสมาธิแล้วทำเป็นปางประทานพรนะคะ อ่า นั่งขัดสมาธินะ ยกประนมมืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หลังจากเมื่อพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกนั่นเอง ก็ปรากฏมีชาวเมืองสาวัตถี เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระบรมศาสดา ต่างหลั่งไหลเข้ามาในวัดเชตวันมหาวิหารมากมาย ทีนี้ผู้ชายจะอยู่ฝั่งทางนี้ ผู้หญิงจะแบ่งอยู่ฝั่งทางนี้ทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้รับบทบาทนะ เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็มานั่งอยู่ฝั่งของพระพุทธ อ่า มานั่งอยู่ฝั่งของพระอรหันต์ผู้ชายฝั่งหนึ่ง ผู้หญิงฝั่งหนึ่งให้นั่งกันเป็นแถวนะคะ เมื่อนั่งเสร็จแล้วก็ให้นั่งเหมือนนั่งพับเพียบแล้วก็ประนมมือ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศนาสั่งสอน อ่า ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ถือไมค์และพี่พราหมณ์ก็จะพูดตามว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง พวกเราก็จะพูดตามว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม พวกเราก็พูดว่าการทำกุศลให้ถึงพร้อม การพระพุทธเจ้าก็พูดว่าการทำจิตใจให้ผ่องใสงดงาม พวกเราก็พูดว่าการทำจิตใจให้ผ่องใสงดงาม นี่เป็นคำสั่งสอนของเรา เมื่อกล่าวจบเสร็จแล้วผู้ชายผู้หญิงก็กับพระอรหันต์ก็สาธุดังๆพร้อมกันนะคะ สาธุดังๆพร้อมกัน แล้วเมื่อจบคำว่าสาธุเสร็จแล้ว ในเช้าวันนั้นอีกเช่นเดียว กัน มีสตรีนางหนึ่ง ชื่อว่านางจินจมาวิกา ก็ได้เข้ามาฟังธรรมที่วัดเชตวันมหาวิหาร เช่นเดียวกัน ใครเป็นนางจินจมาวิกาคะ อ่านางจินจมาวิกาคะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินเข้ามาฟังธรรมะนะคะ ไหนคนไหน เออ เธอสวยหน้าตาเธอสวย อ่า มันจะมีที่กลางอยู่ตรงนี้นะคะ นางจินจมาวิกาก็จะเดินมา สมมติว่าในเช้าวันนั้นชาวบ้านก็เข้ามาฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า มีสตรีนางหนึ่ง ชื่อนางจินจมาวิกาก็เดินชะเมอ ชะเมอ ชะเมอ แล้วก็เดินเข้ามาหาพระพุทธเจ้า นางนี้ก็กลับมาทำตัวสะดีดสะดิ้ง โชว์นู่นโชว์นี่ ชะเมอ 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 อ่า ทำใส่พระพุทธเจ้าไป ทีนี้เมื่อพี่พราหมณ์พูดจบปุ๊บชาวบ้านก็เฮ้ย อ่ะ พวกเราต้องใช้เสียงผู้ชายกับผู้หญิงนะ ฮะ ยายนี่มันมาทำอะไรไปกับเปลนนี่มาทำไมเตอร์ อ่า แล้วก็เสียดสีกันวุ้บวับวุ้บวับ แต่นางจินจมาวิกาก็ไม่ได้แสดงความเคารพกับพระพุทธเจ้า เดินเข้ามาแล้ว เดินไปเดินมาก็เดินออกไป เดินออกไป และการเทศนาธรรมนี้ก็ผ่านไปหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน เจ็ดเดือน แปดเดือน จนถึงเดือนที่เก้า พระพุทธเจ้าก็ยังเทศนาธรรมอยู่ดังเดิม ทีนี้ก็พระพุทธเจ้าก็ว่าเสร็จแล้วพวกเราก็ว่าตามการไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำใจของตนให้สม พวกเราก็สาธุพร้อมกัน และในเช้าวันนั้นเองก็เช่นเดียวกันนางจินจมาวิกาก็ได้มาฟังธรรมอีก อ่า แต่นางจินจมาวิกามาคราวนี้ทำตัวประดุจเหมือนเป็นคนท้อง ในช่วงนี้นางจินจมาวิกาจะต้องมีอะไรยัดใส่ในท้องของตัวเอง ให้มันดูเหมือนเป็นคนท้องนะคะ อ่า เพื่อนของเราเมื่อวานเขาเอากระถุงนะคะ เอาเอาผ้าเอาเสื้อของคุณครูนะคะ ยัดใส่ไว้ในท้องแล้วก็ทำเดินเข้ามา โอ้ย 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 อ่า เมื่อนางจินจมาวิกาเดินเข้ามาเสร็จแล้ว เธอก็ถือไมค์ อ่า ฟังนะ ฟังก่อน ต้องแสดงทุกคน ถ้าไม่แสดงมันไม่มีใครทัน ต้องทำให้เป็นนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเดินเข้ามาเสร็จแล้ว ก็ได้ชี้หน้าตำหนิพระพุทธเจ้าว่า นี่แน่ตถาคต เจ้ามัวแต่นั่งสอนคนอยู่นี่แหละ เจ้าไม่ไปดูแลเรากับลูกสักที ทำเหมือนว่าตัวเองเป็นเมียแล้วก็มาตำหนิสามีว่ามัวแต่นั่งสอนคนอยู่นี่แหละ ทำไมไม่ไปดูแลเรากับลูก แต่ทีนี้ชาวบ้านก็เกิดการโจดจัน อ่า พวกเธอก็โจดจันขึ้นมายกไม้ยกมือ วีดวาด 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 อ่า อุ้ยตายแล้ว อย่างโน้นอย่างนี้ อ่า เมื่อโจทย์จันเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงมองแล้วมองว่าชาวนิคมนี้เริ่มไม่รู้ความจริงแล้ว พระองค์จะต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง และพระพุทธเจ้าก็ทรงได้ระงับความโกรธคือขันติเอาไว้นะ มีความสงบนะคะ และพระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวกับนางจินจมาวิกาว่า นางจินจมาวิกาเอ๋ย พี่พราหมณ์จะอยู่ข้างๆนะคะ พี่พราหมณ์จะอยู่ข้างๆและจะบอกเรานะคะ อ่านางจินจมาวิกาเอ๋ย มีแต่เรากับเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรคือความจริง อ่า เมื่อกล่าวจบเสร็จแล้วด้วยพุทธดำรัสของพุทธเจ้านี่เอง ดังไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์ที่เสด็จอยู่ประทับอยู่บนสวรรค์ ร้อนรนทนอยู่ไม่ได้ ขี่ช้างนะ ขี่ช้างนาลาคี ขี่ช้างเผือก ทรงช้างเผือกสามหัวลงมา ใครจะเป็นพระอินทร์กับช้าง เดี๋ยวก่อน อ่า ช้าง อ่า ช้างเขาก็จะเดินลงมาปุ๊บเขาก็จะนั่งมา พระอินทร์ก็จะนั่งช้าง แล้วก็ช้างก็จะทำงวง ฟาดงวงฟาดงามา ทีนี้พระอินทร์ก็ทำหน้าตาดุร้าย อ่ะ ใครจะเป็นพระอินทร์คะ ยกมือขึ้น อ่า เราเป็นพระอินทร์ ใครเป็นช้าง ผู้ชายคนไหนยังไม่ได้เป็นอะไรฮะ อ่า ช่วยกัน อ่า คนนี้เป็นพระอินทร์ หนูเป็นพระอินทร์ ใครเป็นช้าง อีกคนหนึ่งเป็นช้าง อ่ะ ที่ใส่ชุดขาวทั้งหมดน่ะ เป็นช้าง อ่า หนูไปเตรียมมาว่าจะขี่ช้างมาแบบไหน หลังจากนั้นก็พระอินทร์ทรงขี่ช้าง อ่า เสด็จลงมาจากสวรรค์ปุ๊บ เมื่อลงมาจนอยู่ข้างหน้าช้างก็จะทำแบบนี้ อ่า พระอินทร์ก็ยืนอยู่ข้างๆก็ถือดาบมา แล้วก็ทำหน้าตาโกรธมากเลย และได้ชี้หน้าไปที่นางจินจมาวิกา อีนางจินจมาวิกา อีเหี้ยดิ อ่า เลวนะมึง กล้าใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้าเหรอ มึงต้องเจอกูสับซอก อ่า พระอินทร์ก็พูดไป ก็ชี้ลงไปที่ท้องของนางจินจมาวิกา อ่า ได้ชี้ลงไปที่ท้องของนางจินจมาวิกา ปริง ปรากฏว่า ท้องที่นางจินจมาวิกาเนี่ยไปเอาอะไรยัดไว้ในท้องเนี่ยหลุดออกมา แต่นางจินจมาวิกานี่ต้องยืนอยู่ข้างหน้าข้างหน้าพระพุทธเจ้านะคะ ก็หลุดออกมา เมื่อหลุดออกมาเสร็จแล้วปุ๊บตัวเองก็ทำตัวเองอายชาวบ้าน อ่า อายชาวบ้าน อุ๊ย ตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ชาวบ้านก็ชี้มาที่ผ้า ว้าย ทั้งผู้ชายผู้หญิง ว้าย นางจินโกหก อ่านางจินโกหก อ่ เมื่อนางจินโกหกเสร็จแล้ว ปรากฏว่ามีผู้หญิงสองคนเขาเรียกว่าไม่ออกชอบเข้าวัดมากเลย ชื่ออุทัยสาอุทัยศรี ใครเป็นอุทัยสาอุทัยศรี ต้องเป็นคนปากจัดนะ อุทัยสาอุทัยศรี อ่า ทีนี้อุทัยสาเป็นพี่ อุทัยศรีเป็นน้อง อ่า เดี๋ยวฟังก่อน อุทัยสาก็จะนั่งอยู่ข้างๆตรงนี้แหละ แป๊บหนึ่งนางจินจมาวิกาก็ทำว้ายผ้าตกแล้วกำลังจะเดินออกจากวัดไปปุ๊บ นางอุทัยสาก็ลุกขึ้นเลย มึง นางอุทัยศรีก็ลุกขึ้น มึง อ่ะ จับไปค่ะ เดี๋ยวก่อน อีจิน อีเหี้ย มึงกล้ามาทำลายพระพุทธเจ้าเหรอ มึงเจอกู สับซอก อ่านางอุทัยศรีก็บอกว่า จัดการมันเลยพี่ จัดการมันเลย เอามันให้ตายเลย อุทัยศรีก็วิ่งเข้ามาก็จับมือนางจินจมาวิกา อุทัยสาก็ตบซ้าย ตบขวา ตบซ้าย ตบขวา นางจินจมาวิกาก็ล้มลงก็ทั้งเจ็บตัวฟรี เจ็บตัวก็เจ็บตัว อายก็อาย แล้วนางจินจมาวิกาได้ทีลุกขึ้นได้ก็วิ่งออกไปจากวัดเชตวันมหาวิหาร เมื่อวิ่งออกไปเสร็จแล้วปรากฏว่าลับตาพระพุทธเจ้า นางจินจมาวิกาก็ถูกแผ่นดินสูบต่อหน้าต่อตาประชาชน ประชาชนก็เห็นถึงความอัศจรรย์ว่าการที่มาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นบาปหนักลงสู่นรกอเวจี ทุกคนเห็นปรากฏการณ์อย่างนั้นแล้ว ทุกคนก็ตามสาธุพร้อมกัน พวกเราก็สาธุดังๆพร้อมกัน นะ เสร็จแล้วเมื่อสาธุดังๆพร้อมกันเสร็จแล้วปุ๊บ หัวหน้าห้องไหนหัวหน้าห้องคะ อ่า หัวหน้าก็จะเดินเข้ามา เดี๋ยวพี่พรามจะเขียนกระดาษให้หนึ่งแผ่นนะคะ จะเขียนให้หนึ่งแผ่นแล้วก็ออกมา ทุกคนก็ลุกขึ้นปุ๊บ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  แล้วก็หันหน้าไปหาเพื่อนนะคะ แล้วก็หัวหน้ากลุ่มของเราก็จะถือกระดาษหนึ่งใบ กลุ่มที่ห้าของเราก็จะมีการสรุปในการคบมิตรคือการคบมิตรมีผลต่ออนาคตของเรา ซึ่งสามารถกำหนดว่าเราเป็นคนดีหรือคนไม่ดีได้ ดังตัวอย่างนางจินจมาวิกาที่ไปคบคนไม่ดีและให้มาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าจนสุดท้ายก็ถูกลงโทษจากชาวบ้าน และเมื่อออกไปจากวัดก็ถูกแผ่นดินสูบและตกนรกอเวจี เรื่องนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ พวกเราทุกคนก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนมันก็ปรบมือให้เรา ถือว่าการแสดงของเราก็สิ้นสุดลง อ่า โอเคนะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวพี่พรามจะไปเขียนกระดาษอีกหนึ่งใบให้ ตอนนี้เป็น section ของผู้ที่จะออกมานำเสนอก่อน อ่ เตรียมตัวออกมานำเสนอค่ะ อ่ะเร็ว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  ทีนี้เราจะซ้อมนำเสนอหนึ่งครั้ง แล้วก็ซ้อมแสดงหนึ่งครั้ง เมื่อจบเสร็จแล้วพี่พราวก็จะปล่อยเลยนะคะ อ่าพวกเราอย่านอนนะคะ ลุกขึ้นนั่งฟังเพื่อนนะคะ อ่าทีนี้ทำเป็นจับฉลากตึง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 จับขึ้นมา ปรากฏว่าได้กลุ่มของ yasothara ทุกคนก็ปรบมืออ่ะปรบมือค่ะ
เธอน่ะหน้าตาสวยจะตายโตโต